iCare เวนคืนกรมธรรม์เลือกชื่อลูกค้า เลือกเบอร์กรมธรรม์ที่ต้องการเปลี่ยนแปลง กดขอเปลี่ยนแปลงข้อมูล เลือกขอเวนคืนกรมธรรม์ กดเพิ่มรายการที่ต้องการเปลี่ยนแปลง เลือกขอเวนคืนกรมธรรม์ ตอบแบบสอบถามให้ครบถ้วน กดถัดไป กดแนบเอกสาร กด Use Photo กดถัดไป กดเซ็นชื่อ เลือกสถานที่เซ็นชื่อ เซ็นชื่อเอกสารประกอบ กด Done ลูกค้าเซ็นชื่อ ตัวแทนเซ็นชื่อ กด Done กดนำส่ง ยืนยัน OTP กรอก OTP และนำส่งงานเข้าบริษัท หากติดปัญหาการนำส่งงาน สามารถสอบถามได้ที่ LINE iMO ที่ท่านสังกัดอยู่ หากยังไม่มี สามารถสแกน QR Code เพื่อขอเข้าร่วมกลุ่ม